มันแตกกี่รอบวะเนี่ยทำไมดูมันเยอะจังอะ
อันนี้แตก3รอบครับ สามใบแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว3ใบเนี่ยกี่เดือนเองน้องเมย์
ก็
น่าจะ2 เดือนเนาะ
ใช่
2 เดือน
เพราะว่ามันออกมาต่อเนื่องกันเลย
2 เดือนแต่ว่าแตก3เลย
ใช่มันออกมายังไม่ทันเพชลาดแล้ว ออกมาอีกแล้ว
เหรอ
ออกมาพอคายอีกการออกมาอีก
ใช่
พอแค่อ้ามาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ มาเป็นหอยแครงหอยแมงภู่เลย
ใช่
เอ๊ะแล้วมันดีหรือไม่ดีนะปื๊ด
ดีครับ
ดีคืออะไรมันมาเร็วเหรอใบ
เร็วเร็ว
อ๋อเราจะได้ชุดใบเร็วขึ้นใช่ไหม
คิด ปีนี้ปกติคิดว่าปีนี้คงทำใบไม่ทันละ
โอ้โหแล้วมันแบบนี้ทันไหมเนี่ยมันออกขนาดเนี้ย
ทัน
เพราะต้นอื่นมันก็มาเต็มเลย
เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำอ่ะมันโทรมมาก
มาเต็ม ปะ FC วันนี้เรากลับมาที่สวนของน้องเมย์กับน้
น้าปื๊ด น้าปื๊ดค่ะ
ปื๊ดโดโชว์ความหล่อหน่อย
<laughs>
น้าปื๊ดเห็นว่ายังไงทุเรียนเราผิดหูผิดตาไหม
ผิดครับ
มันผิดแบบไหนเนี่ย
ใบมันหนาขึ้นแล้วก็
ไม่ฝาดไหนหมดอ่ะ
ใบดีกว่าเดิมเยอะ จากที่เป็นยอดแห้งก็ไม่มีแล้วครับ
โอ้ อ๋อแล้วนึกยังไงจะเป็นยอดแห้งกับเขา
มันเป็นเทรนมันเป็นเทรน
ก็ เห็นเขาคิดกันก็เลย
<laughs>
เป็นว่า
เอามั่ง
ลุงจงมาหน่อย ลุงจงทำไมทำให้สวนน้องกันน้าเขายอดแห้งได้ล่ะ
ก็มาทีหลังอ่ะ
อืม
ถ้ามาก่อนคงสวยกว่านี้ไง
ป่าลุงจงเขาชิ่งเขารู้วันนี้เราจะมาเขาชิ่งตัดไม้กวาดทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ เหรออ๋อไม้กวาด
เอาไปขายแล้วเอาไปขาย
ที่ตัดทิ้งหรือมันออกใบใหม่
<laughs>
นะปื๊ดเอาให้แน่
มันออก ใบใหม่
เอาใบใหม่นะ ไม่ได้แอบตัดทิ้งนะ
ไม่ได้ตัดเลยครับ
เหรอ ที่นะปื๊ดบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงนี่คือทุกต้นไหม
ก็ ประมาณ 90% ที่
นิดหน่อย
อืม
เปลี่ยนแปลงอ่ะ
บางต้น
อีก 10% ไปไหนอะ
ใช่
อีก 10% ก็กักไว้ก่อน
มันไม่ไหวหรือไงไอ้ที่เหลือเนี่ยมันหนักเหรอ
มันหนักอาการมัน
โอ้
มันหนัก
หนักครับ
ใบมันน้อยอะค่ะพี่
เอาแค่ต้นหน้านี้แหละ
มันตาม
ใช่
เนี่ยอาการที่เรามาหนักมากนะน้องเมย์จำดำๆได้ไหม
อืม
มันจะเป็นคราบดำๆ
ดำใช่
ไม่ใช่มันยังแค่อันนี้เริ่มใบ
ดำเลยต้น
เนี่ย
สีต้นเปลี่ยนเลยนะ
เนี่ยใบสองเริ่มมาเนี่ยใบสองเริ่มปิ้
สองต้นเนี้ย
อืม
ง
มันก็เลยเนี่ยมันเพิ่งจะได้มาชุดเต็มๆชุดหนึ่งเนาะ
ใช่ชุดเดียวชุดเดียว
ใช่
ใบสองหลอมหแหลม
ใช่เรามาแหลมเริ่มมา
อันนี้ต้องซ้ำ
ตามตัวไหนที่ว่ามาช้าต้องเอาโปรแกรมรั่วโปรแกรมตาม
ใช่ ซ้ำ
แล้วปื้ดได้ซ้ำยัง
ของน้าปื๊ด
ซ้ำเป็นบางต้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซ้ำตรงนู้นครับเพราะว่ามัน
อืม
ใบมันเหมือนมันสลัดใบเก่าหมดอะ
ใบมันเสียไง
อ๋อไม่
แล้วใบมันไม่แตก
ใบเก่ามันเสีย
ใบเก่ามันก็หมดอายุแล้วเนาะ
เลยซ้ำ
ใช่
ใช่เลยซ้ำตอนนี้มันแตกหมดแล้วครับ
มันก็ร่วง อ๋อ ส่วนใบเก่าเขียวขึ้นนะสังเกตไหม
เขียวครับ
อืม
เขียวเงาไหมนะปื๊ด
เขียวเงาขึ้น
โอ้ไอ้ดีแท้ละ เนี่ยเขียวดำนะ
เขียวดำขึ้น
ยังพอมีใบเก่าให้เห็นบ้าง
นี่เนี่ยนี่ร่องรอยนะ FC
ร่องรอย
เอามาขยี้หน่อยกล้อง
อันนี้เป็นใบเก่า
<laughs>
ใบเก่าเนี่ยนะปื๊ดทำยังไงถึงได้แบบนี้มา
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยเขาคิดกันครับ
เขาฮิตกัน
เขาฮิตก็อินเทรนด์
เขาฮิตกัน
เสร็จแล้วมันก็จะร่วงใช่ไหม
อย่าตกเทรน <laughs> เทรนวัยรุ่นกำลังฮิต
เป็นไม้กวาดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใบเก่า
อ๋อแล้วปีนี้จะฮิตกับเขาอีกไหมเนี่ย
ปีนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่ฮิตแล้วนะ
ปีนี้คิดเอาลูกอย่างเดียว
โอ้ยคิดบ่อยกันเหนื่อย อ๋อมันมีสองรุ่นเหรออันนี้หางดาบ
ใช่ หางดาบ
อันนี้คือใบอะไรนะปื๊ด
ฮะ
ใบหนึ่งหรือใบสอง
อันนี้เป็นใบสองครับ
อ
เหรอื
ม
อ๋อนี่ก็เริ่มชื่นใจแล้วนะ
ฮะ
อันนี้พวงหรืออะไรเนี่ย
พวง
พวงครับ
พวงแต่ที่นี่เขาหนักหน่วงหนักหน่วงกว่าแปลงของหนูเยอะมาก
นี่เนี่ยกล้องดูใกล้ๆนี่ใบเก่าของน้องเมย์เขาเนี่ย
อันนี้ไม่ขยี้นี่ขยำเลยนะนี่นะ
นี่ใคร อันนี้ไม่ผลงานนับปื้อกับน้องเมย์อ่ะสองคนเนี้ย
มองมาต้นนี้เนี่ยใบสวยไหมต้นนี้มองใบไง
ใช่ไหม ใบเนี้ย ตัวไหนอีกอะ
เนี่ยต้นใหญ่อะใบอะ
อ๋อ
ไหนไปใกล้ๆดีกว่า
เราเลือกไม่ได้ไงเพราะว่าที่นี่มันสาหัสทุกต้นเลย เท่ากับว่าเนี่ยทั้งหมดนี่ได้ใบใหม่
สวยแต่ว่าตัวนี้มันดำไงมันดำพุดเลย
โอ้นับปื้อไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมต้นนี้มันสวยอะเมย์
แล้วใบก็ใหญ่ยาว
สวยเพราะมันใกล้บ้านนี้ครับ
ใกล้บ้านนี้ไงอวดเขา
เอาสวยครับ
หน่อย
อ๋อนี่สวยขู่สวยก่อน
สวยคู่ใช่ คมก่อนคมก่อน
แล้วตอนนี้ก็แต่ง
ใช่ใช่
ว่าไม่ได้พี่กวินตอนนี้แปลงข้างๆหันมาใช้ของเราแล้วนะ
เหรอ โอ้โหไม่ใช้ได้ไงก็โรยโชว์เขาทุกวัน
<laughs>
นับปื้อกันโรยโชว์ฉีดโชว์ใช่ไหม โหต้นนี้เอาเรื่องนี่ต้นนี้แตกหนาแบบ
อืม
คือต้นมันไม่ค่อยมีปัญหาเยอะเนอะนะปื้อต้นเนี้ย
อย่างเงี้ย ใช่เนี่ยมันมีปัญหาน้อยไงมันก็เลยมาเร็ว
ใช่ครับ
มันเลยลั่นเลยนะ
ใช่ลั่นเร็วลั่นเร็ว
อืม
แต่ว่าร่องรอยก็ยังเป็นเหมือนคือเอกลักษณ์ของน้าปื๊ดน้องเมย์ก็เป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยใบเล็ก
ใช่
กล้อง
ใบเล็ก
อันนั้นเป็นใบเก่า
ใบเล็ก
ดูใบเก่าดิ
ใบเก่าจะเป็น
แหมขอขยี้หน่อย
<laughs>
ใบเก่าใบเล็กไง
เนี่ย
ใบเล็ก
ใบเก่านะ คือปีก่อนเนี่ย น้าหลานก็ฮิตกัน
ใช่
อินเทน
เทรน
ทำตามกันแล้วงั้นแล้วหลานก็บอกเอ้ยน้าปื๊ดแบบนี้นะ
ต้องเล็กและไม่ไหม้
ก่อนใช่แล้วก็
<laughs>
มันถึงจะใช่เรา
ใช่ อย่างนั้นไม่ใช่เราไง
สุดยอด
เยี่ยมเลยเนี่ย
จริงเหรอเนี่ยใครพาทำเทรนเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเทรนแล้วนะนะปื้นนะ
อ่า
เปลี่ยนนะครับ
เขียวใหญ่นะ
ใช่
โอ้โหอันนี้ค่อยแหมตัวจริงหน่อย
อันนี้ชุดใหม่
นี่ใบออกมาแค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะแปลงข้างๆยังอยู่ไม่ได้แล้วอะ
เหรอแหมถ้าออกมาเต็มนี่
ยังไงเดี๋ยวก็ไม่เหมือนกันอีก
แผงข้างไม่
นี่
ถล่มมาเลย
ใช่
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วทำไมใบดีเร็วจัง
โอ้โห ไปดีมากข้างหลังเนี่ยหางดาบนะ
ใช่อันนี้มาชุด
ชุดนี้
อันนี้เรียกมาน้อยทีหลังมันมาที่สองมากไง
ข้างหลังนี่มันจะโกนหน่อยไง
เรียกมาน้อย ใช่
มันก็เลยเพิ่งมา
ตอนช่วงนั้นมันใบไม่แตกเลยต้นเนี้ย
เหรอ
ใบไม่แตกแล้วก็
ที่นี่นี่หาต้นแตกที่แตกใบเนี่ยแทบไม่มีเลยเนาะก่อนที่จะทำเนี่ย
สาเหตุที่มันไม่แตกใบเพราะอะไรนะปึ๊ด
มัน
มารับคำสั่งไว้หรือไง
อืม
ฮัลโหลอย่าเพิ่งออก ใครสั่งไว้
ที่นี่เขาติดทะเลค่ะแล้วก็น้ำที่ใช้อะมันจะเป็นน้ำก่อย
น้ำ
น้ำก่อยเนี่ยเราดูดจากในคลองมาใส่สระไว้
อืม
ก็คือเดี๋ยวเราใช้ยิปซัมปรับสภาพน้ำก่อนที่จะให้
อ๋อมันมีความเค็มใช่ไหม
ใช่มันมีความเค็ม
มีคำก่อนยังเค็มหน่อย
มันกร่อยๆเค็มๆมันไม่ใช่น้ำสดชื่นนะ
ใกล้ทะเลอะค่ะตรงนี้
FC มันเป็นน้ำกร่อย
น้ำกร่อย
มันก็เลยลดแล้วไม่อร่อย
<laughs>
แต่ว่าเรามีการปรับน้ำช่วยอยู่นะ
ใช่จับน้ำช่วยอยู่ค่ะ
โอ้ไม่งั้นไม่โตขนาดนี้นะ FC นะ
อืม
ใครบอกอยู่ใกล้ทะเลนู่นปัญหาเยอะนี่ดูแปลงน้ำปื้นน้องแม่เนี่ยมันก็โตมาจนป่านนี้นะ
ใช่
แต่วันนั้นมาคนละแบบวันนี้มาอีกแบบหนึ่งครับ
เอ๊ะพวงใบใหม่ยาวอยู่นะ
ใช่ใบถือว่าสวยอยู่
ใช่ ยังไม่เท่าที่สวนเพราะว่าที่นี่เขาใช้ทีหลังอยู่ใบเขาเพิ่งจะรัดมา
โอ้ เหรอ
ใช่ใบเขาเพิ่งจะรัดมาชุดเดียว
แต่ใบเก่าขนาดเล็กๆขี้เหร่ก็เริ่มดำๆนะ
อืม
ก็
เขียวๆเข้มๆ
เริ่มเข้มขึ้น
เนี่ยตรงนี้ออกมา3ชุดแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ทำไมต้นนี้เก่งยังอ่ะ
<laughs> เบ่งตูดแล้วเป่าตูดหน่อย
นะปื๊ดแต่ต้นนี้เก่งอ่ะเพื่อนเหรอ
เนี่ยใบก็เริ่มเข้มขึ้นใบยาวขึ้น
นี่เป็นใบใหม่เลยนะ
แต่ภาพรวมมองมานี่เปลี่ยนเลยนะพี่กวินเปลี่ยนเลยตอนแรกเป็นก้านก้านหมดเลย
เนี่ยมันออกใบใหม่หมดเลยใบเก่าไปหมดแล้ว
ไอ้นี่ไม้กวาดของแท้นะต้นเนี้ย
ใช่ร่องรอยยังอยู่ครับนี่
เนี่ยไม้กวาดของแท้นะ FC
ใบเก่าอยู่นิดหน่อยไงใบเก่ายังอยู่นิดหน่อย
อืม
ร่องรอยยังอยู่เลยนี่
กรอบ <laughs>
อืม
เนี่ยใบเก่าอยู่นิดหน่อยแต่ใบใหม่มาหมดแล้ว
นี่ไงไม้กวาดของแท้
มาเป็นแบบนี้เลย แต่ใบเก่ายังอยู่เนี่ยใบเก่ายังอยู่
นี่นะปื้อก็เก็บไว้ไงเป็นกำลังใจให้กับรุ่นต่อไป
นี่
ใช่
<laughs> อย่าเป็นแบบนี้อีกนะ
งั้นนะเนี่ย มีเนื้อแรกเก็บเนี่ยมันรัดหมดไงเนี่ยรัดหมดแล้ว
แต่มันแทงออกข้างแล้วเพราะว่ายอดมัน
ใช่
ใช่
ไปไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้าปื้อก็เลี้ยงกิ่งใหม่เนาะ
ใช่มันเป็นแทนกิ่งมาได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่โอ้โหแต่นี่มันแต
นี่ของเก่าก็เลย
กกี่รอบวะเนี่ยทำไมดูมันเยอะจังอะ
อันนี้แตก3รอบครับ สามใบแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว3ใบเนี่ยกี่เดือนเองน้องเมย์
นับว่าน่าจะ2
ก็
เดือนเนาะ
ใช่
2 เดือน
เพราะว่ามันออกมาต่อเนื่องกันเลย
2 เดือนแต่ว่าแตก3เลย
ใช่มันออกมายังไม่ทันเพฉลาดแล้ว ออกมาอีกแล้ว
เหรอ
ออกมาพอคายอีกอันออกมาอีก
แทงเร็วมันแทงเร็ว ใช่
พอแค่อ้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ มาเป็นหอยแครงหอยแมงภู่เลย
มาไม่หยุดเลย
เอ๊ะแล้วมันดีหรือไม่ดีนะปื๊ด
ดีครับ
ดีคืออะไรมันมาเร็วเหรอใบ
มาเลย
เร็วเร็ว
อ๋อเราจะได้ชุดใบเร็วขึ้นใช่ไหม
คิด
ใช่
ปีเนี้ยปกติคิดว่าปีเนี้ยคงทำใบไม่ทันละ
โอ้โหแล้วมันแบบนี้ทันไหมเนี่ยมันออกขนาดเนี้ย
ทัน
เพราะต้นอื่นมันก็มาเต็มแล้ว
เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำอ่ะมันโทรมมาก
มาเต็ม เดี๋ยวให้ น้าปื้ดน้องเมย์เนี่ยตัดใส่กรอบไว้หน่อยว่าอันนี้ประวัติเรานะ3 เดือนที่แล้วเองนะ
เออ
แล้วก็นี่คือช่วง2 หรือ 3 เดือน
2 เดือนค่ะ 2 เดือน2 เดือนเต็ม
2 เดือน ว่าไงป่าบรรจงเมื่อกี้ไปแปลงเขาเป็นป่าเลยนะ
อืม
โอ้โหถ้าป่าไม่มาแย่เลยเขาว่างั้น
แย่เลย
ก็เขาสวยมากเลย
อืม
สวยใบนี่โหย
ต้นนี้สวยใบนี่ไม่มีคำว่า
ใบยาวอย่างนี้
ไม่มีหน้าติเลยไม่มีที่ติเลย
ต้นเล็กก็ ฟื้นอยู่นะนะปื๊ด
เนี่ยมันมีต้นตรงเนี้ยที่ว่ามันจะตายแล้วไปลาดโคนครับ
เริ่ม
ตายไหมตกลง
ฟื้นขึ้นมาอีก
ฟื้นขึ้นมาใบรัดเต็มเลยครับ
ไหนต้นไหน
ตายแล้วแมคโครหนูไม่มีงานทำแน่เลยอะ
เอ็กตกงานอีกแล้ว
ตกงานแน่
เสียเอ็กเรา
ก็เนี่ยมันมาหมดแล้วเนี่ยหนูเนี่ยมันมาเนี่ยมาหมดแล้ว
เนี่ยครับใบเก่ามันร่วงแล้วพอลาดโคนแล้วมันแตกมาใหม่เลยเนี่ย
ไม่เล็กนะพี่กวิน
โอ้โห
ไม่เล็กไม่เล็ก
นี่ครับ
ใบสมบูรณ์ใหญ่มาก
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อนะปื๊ดนำเสนอต้นนี้ใช่ไหม
นี่ครับมัน
เอารัดอ่อนเต็มเลย
ใช่เพราะว่าผมเอาไปลาดโคนมัน ลาดโคนซ้ำ
อ๋อ ถ้าออกแขนงเนี่ยรอดละ
รอดที่รอดครับรอดเลยไม่รับรองประกันรับประกันเลย
มัน คือมันมีทั้งแขนงต้นและแขนงกิ่งนะ
เนี่ยคือมันตอบสนองแล้ว
ฮะ
แบบนี้รอดนะปื๊ด
รับรองไม่มีปัญหาเลยเนี่ย ได้เลยได้เลย
ต้นนู้นก็เหมือนกันออกมาใหม่เยอะเลย
โอ้คู่กันเลยนะ
ที่วันนั้นเมย์แต่เรามาให้พืชลานใหม่เมย์เนาะตัวแถวนี้เนาะแถวนี้เนาะ
ใช่ ฮะ
ทีนี้สำคัญก็คือเก็บแมลงเนาะนะปื๊ดเอาอยู่ไหมเนี่ยแมลงเราอะ
ใช่ครับ
ทุก7วันเลยค่ะตอนนี้
อยู่ครับ
เอาทีหน่อยนะเรา
คือคนชอบถี่อยู่แล้วไง
7 วันพ่นทิ้งอะผมครับ
อ๋อนะปื๊ดชอบที
ชอบที
ผมปกติผมพ่นอาทิตย์พ่นทิ้งครับ
ชอบทีแต่บางเรื่องไม่ทีบางเรื่องก็ห่าง
อ๋อ
อย่าพูดอย่างนั้น
เนี่ย
เดี๋ยวเขารู้กันหมด
กล้องรู้ซูมเห็นแล้วนะโอ้โหข้างบนเนี่ยแทงมาใหม่เต็มเลยนะ
แทงใหม่หมดเลย
ข้างบนเดี๋ยวต้องปล่อยให้มันร่วงเองไอ้กวาดอะให้มันหักเอง
ใช่
ตอนนี้มันรัดหมดไงปลายก็อ่อน
นี่ไม้ฝาดมันไม่มีแล้วเนี่ยมันร่วง
นี่คือ
อันนี้ใบใหม่
สบายใจแล้วนะรัดใหม่
รัดใหม่
ใช่
แค่ฉีดอาหารเติมปุ๋ยอย่าง
อ่ะเดี๋ยวโน
แตกใหม่หมดแล้
เดียว
้มให้กล้องดูหน่อย
ว เนี่ย
คือพวกนี้มันยังไหวอยู่ดูสิเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มันออกมาคือมันยังไม่แห้งสนิทไง
นี่มันมาหมดแล้วไงมาไม่มีแล้วมาหมดแล้ว
นั่นน่ะ มันอันนี้คือไม่แห้งสนิท
หมดแล้วมาหมดแล้ว
ทีแรกคิดว่ามันตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อแล้วทีหลังล่ะ
แล้ว ทีหลังก็
ทีหลังก็ยังไม่ตาย
ฟื้นขึ้นมาได้
ไอ้ปื้นมาใกล้ๆต้นหน่อย นี่นะปื้นสังเกตไหม
ใช่
ฮะ
นี่กล้องดูเนี่ยนี่
ใช่ครับ
มันกำลังแทงนะ
แทงหมดแล้วแทงหมดแล้วแทงใหม่แทงใหม่แทงใหม่
เนี่ย คือเดี๋ยวมันสร้างชุดใบใหม่ออกมานะ
ฮะ
นี่ต้องเก็บให้ดีเลยเนี่ยแมลงแบบรูปปากรอ
หวานแน่หวานแน่ต้องมา
หวานมัน
รอแล้วรอแล้ว
ไม่อ่อนมาด้วยกันเลยว่า
มาเฝ้าแล้วนะ กัดหลุดเลยนะ
ตอนนี้
นี่เนี่ยนะปื้ดด้วยเลยเนี่ยฮะ
มาใหม่หมดอะแทงใหม่หมด
โอ้นี่ซ้ำถูกไหม
ซ้ำครับ
นี่ถูกต้องเลยแนวทาง หนอนก็มาซ้ำเลยเนี่ย
วันนั้นที่เรามาตอนนี้ก็เหลืองอะเมย์เนาะเนี่ยร่ำรัดใหม่หมดเลย่
ใช
เพราะ
ที่เรามาให้มันพืชราดอะ
ตอนที่ทำต้นมันเหลืองแล้วใบมันไม่แตกเลยนะ
ไม่แตกไม่แตก
แล้วผมมาซ้ำ พอมาซ้ำใหม่ปุ๊บใบก็เริ่มแตกใบเก่าก็
คือเราต้องซ้ำโปรแคปแล้วก็สิงใหญ่2
น้อยลง
3เลย
ใช่
ให้รูปรอบแล้วคนทางใบเพราะ
บางคนก็ไม่ใจปั้มเหมือนนะปื๊ดไงไม่ซ้ำไงก็ยืนเงียบอยู่งั้นอ่ะ
ไม่ซ้ำ ไม่เงี้ย
อืมไม่
ใช่
ปีมานิดเดียว
ได้ อืม
คือเราต้องซ้ำเพราะดินไม่เหมือนกันแต่ละโคกแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อแสดงว่านะปื๊ดนี่รู้ตามแนวทางแล้วเนี่ย
ใช่คือว่ามันไม่เหมือนกันเราต้อง
ก็โทรถามเมย์เขาเนี่ย
เอาเลย
หลานจี้อยู่หลานจี้อยู่
อ๋อ
ไม่ได้
รอบหน้าต้องปนแล้วนะ
อืม
จีไม่พอ
จิกเลยโทรจิกเลย
เนี่ยแขนงอะดูดิอย่างเงี้ยเราสร้างกิ่งเพิ่มเนาะ นะปืนเนาะ
แทง
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยงกิ่งใหม่ไปเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
ใช่
เอาใหม่
พอดูใกล้ๆมันออกเยอะใช่ล่ะ
เยอะเยอะครับ
แทงหมดทั้งกิ่งเนี่ยมีเหลือเลยมันแทงเกี้ย
ออกเยอะ
มันเล็กไงเราดูไกลๆไม่เห็นแต่พอมาใกล้ๆเนี่ยเต็มเลย
มันแทงหมดเลย
เนี่ยต้นนี้ก็
เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มออก
ใบใหม่
อย่าให้กล้องเก็บบรรยากาศเลย กิ่งอ่ะมันแทงออกมาเยอะมากเลย
ตอนนั้นมาใบเหลืองเนี่ยเราซ้ำใหม่มารัดตุบตับเลยเนี่ยเหลืองอ้อย
โอ้
เนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งออกเนี่ย
เต็มต้นเลยนี่
พอลาดโคนไปแล้วมันก็เริ่มออกนะ
โหกล้องต้องมาเข้าต้นนี้แล้วมันอะไรเนี่ย
อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
มีดอกด้วย
เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
อ้าวออกดอกด้วย
เอาละเอาละเอ้ยต้นลูกนี้จอง
<laughs> เจ้า
กล้องเอาจองลูกนี้นะ
เราคือต้องมาทำดอกให้เขานะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหนี่ปัดกันเหนื่อยเลย
โอ้โห ที่แรกอ่ะพืชอ่ะมันเขาว่าเขาจะตายไงกูไงกูต้องสืบพันธุ์ก่อนมีดอกก่อนเขาว่า
จะตาย ใช่
นี่คือของแท้นะปื๊ด
มันร่วงหมดเลยเนี่ยดูเป็นใบใหม่ขึ้นมา
นี่มันทิ้งหมดแล้วเนี่ยมันทิ้งหมดนี่เพิ่งร่วงไงสังเกตดูนะ
แต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
แต่จุดนี้ถ้าใบมามันสามารถเลี้ยงได้นะถ้าใบเต็มต้นอ่ะสามารถเลี้ยงดอกได้นะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้ ไหนๆมันออกมาแล้วนะปื๊ดว่าชักลูก ครึ่งลูกก็ได้อะ
เดี๋ยวเอาไปเนี่ย
ฮะ
มันเป็นใบนะโอ้ยเต็มต้นเลยเนี่ยใบก็พอเลี้ยงเลยเนี่ย แค่กิ่งเดียวมาเท่าปลาย
กูนี่ผิดหูผิดตาเลยนะ
ฮะ
มาพืชปาดเลย
ก้านไม้กวาดของน้าปื้ดนี่โดนทำลายสถิติแล้วเนี่ย นี่มันออกแบบขนาดเนี้ย แบบนี้รอดไหมน้องเมย์
รอดค่ะรอด
รอดชัวร์เขาว่า
โหแล้วแขนงข้างในลุงลังเลย
เนี่ยอ้วนนี่พ่อ
ใช่
ดูแขนงดิแขนงลุงลังเลยนะ
แต่อ้วนๆเลย
นะปื๊ดเข้าใกล้ๆกิ่งให้หน่อย
ปล่อยไปก่อนนะ ปล่อยไปก่อนนะ
ฮะ
ได้ใส่อะไรเพิ่มไหมนอกเหนือจากที่ว่าทางลุงจงก็จัดมาเนี่ย
ก็ใส่ที่เขาจัดนะครับ ราดซ้ำไป
นึกว่าใส่ที่อะไรเพิ่มมา
คือเราใช้ที่แรกแล้ว เมย์ก็บอกว่าถ้าต้นไหนที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะให้ซ้ำให้ราดโคนซ้ำ
เนอะ
เราก็เน้นน้องเมย์ก็เน้นพืชต่อไง
พอผม ก็คิดว่าเอ๊ะมันคงไม่รอดแล้วผมก็
อ๋อต่างคนต่างเน้น
เน้นในลูกเน้นเขาหน่อย
เลยราดโคนซ้ำตามไปเนี่ย
เนอะ
อีกประมาณอาทิตย์เดียวนะใบออกมาเต็มเลย
โอ้โหสุดยอดอีหลี
ครับ
ของเรามัน
คือทั้งหมดอยู่ใน 2 เดือนเองนะ
เยียบเลย
ใช่ค่ะในระยะแค่
ใช่
แล้วฟื้น
2 เดือน
มันเร็ว
ต้นแบบนี้ได้
เร็วเร็วเร็วมาก
ท้อแล้วนะปื้อท้อแล้วว่าปีนี้เราคงไม่ได้อะไร
คิดว่าปีนี้คงจะทำใบไม่ทันแล้วคิดว่านะ
ทำใบไม่ทัน
ท้อไว้ให้ลิงถือ
ใช่คน
ใช่
นะปื๊ดอย่ามาถือกับเขานะ
ไม่ถือ ถือไม่ได้เราไม่ถือท้อ
นะปื๊ดซ้ำตัวไหนไปบ้าง
ซ้ำไอ้ตัวโปรแคล
โอเค
ไหนเนี่ยจิ้มเลยซ้ำตัวไหนบ้างจิ้มเลย
มีโปรแคลไหม
จิ้มเลยตรงไหนบ้าง
อืม
นี่
โอ้ยบน
โปรแคล
แก้วเออ
ไอ้เชื่อนี้ก็ดีนะ
เออดีนะ <laughs> เอาไว้จิ้ม
นึกชื่อไม่ออกก็จิ้มอย่างนี้
เอาไว้จิ้ม
เอ๊ะเดี๋ยวจิ้มไปจิ้มมาเงินจะไหลหรือเปล่า อ๋อแสดงว่าโปรแคลอ่ะแปลงนี้2 รอบ
ใช่
สองรอบเป็นบางต้น
สองรอบในบางต้นค่ะ
เป็น
บางอ๋อบาง
บางต้น
เป็นบางต้น
ต้น อาการแบบนี้
ที่ว่าเราลองดูไงเราคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะรอดนะเพราะว่ามันผลพวงจากปีที่แล้ว
เออ ใช่
เราคิดว่ามันไม่น่าจะรอดเราก็เลยซ้ำไปดู พอซ้ำแล้วก็ได้แบบเนี้ย
โอ้
รอบแรกมันงงเฉยก่อนรอบสองซ้ำ
ใช่
มันก็มหัศจรรย์เนาะ
ใช่
ครับ
มัน2 เดือนเองอะ แล้วของน้าปื๊ดแต่ละต้นที่อาการอย่างเงี้ย
โอ้ย
มันก็ออกเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่ ออก เหมือนกันหมดนะครับ
มีต้นที่หนักแบบนี้ต้นอื่นเขางามหมดแล้ว
เหรอ
พวกนี้มันทีหลังไงอย่างนี้มันทีหลังมาให้เหลืองไงซ้ำ
ใช่
ตอนเรามาดูนะเมย์นะมาเหลืองบอก
ใช่ มันเหลือง
นี่มันออกตาดอกกันนะ FC แต่แหลมแหลม
แหลมๆหน่อยเดี๋ยวถ้าฝนมาอีกทีก็ปรื๊ดออกมาเป็นใบ
เนี่ยกล้องลงมาข้างเนี้ยตาดอกมาแล้วแต่แหลมแหลม
โดยภาพรวมนี่ดีดีฟื้น
ภาพ
ดีแล้ว
ว่าสวย
รวมดี
โอเค
โอ้แล้ว
นี่เขาจ้องจะทำสารแล้วนะ
อุ้ย
จะทำก่อนหนูอีกนะเนี่ย
เอาอย่างเงี้ย
ผมจะแอบทำแล้วนะ
ของนี่ ทำมาที่ติดไงเพื่อจะเอาก่อนเมียอีกแล้วเหรอ
ผม
ปื๊ดเอาอย่างเงี้ย
จะแอบทำแล้วด้วย จะเลือกต้นเขา
เลอ
โน่นต้นนู้นก็ออกดอกนะ
อย่างนี้จัดได้เนี่ยอย่างนี้นะ
เนี่ยจัดได้
ใช่ผมจะเลือกใบหนาๆครับ
เนี่ยใบอลังการเนี่ยนะปื๊ด แหม
เผื่อฟุกออกสักหน่อยก็ยังดีเนาะ
เอาสักโล300 ไป
เฮ้ยไป ออกสิ
เนี่ย
มีดอก30 พวงโอ้
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
อันนี้ก็จองนะลูกเนี้ย FC นะ
จอง <laughs>
โอ้ย แซงหน้าคนแนะนำให้เราเนี่ย
อันนี้น่าจะโลละ400ออกปีใหม่
โอ้ 400เลยครับ
นี่เขามีหลายกิ่งอยู่นะ
หมายถึงเอาดอกมาขายนะครับ
เอาดอกมาขาย มันออกทิ้งทวนเนาะ
ใช่
ใช่
ทีแรกเขาคิดว่าเขาจะตายไง
สรุปมันไม่ได้ทิ้งทวนนั้นน่ะ
จริงแล้วเขาว่าใบมาแล้ว
ทีแรกมันเหมือนมันจะตายอ่ะ
มันไม่ไปแล้วไงเขาไม่เห็นไม่เห็นกูไปแล้วเว้ย
มันก็เลยออก
จะตายอยู่ๆเรียกกลับมาอีก
เอาดอก จะไปที่แล้วนะเรียกเขามาอีกเขาอะ
จะไปแล้ว โดนน้ำปืดเรียกกลับมาอีก
ได้หมอผีดีไงในกล้องหมอผีเราดี
ใช่
หมอผีหมอผี
เรียกกลับมา
หมอผีเราสุดยอดนะ
หมอ
มีทุกอย่างหมอผีอะ
เนี่ยต้นเนี้ยปีที่แล้วว่ายอดแห้งเยอะมาก
เออไหนอ่ะยอดแห้ง
ถ้าปีนี้เป็นไงยอดไหนยอด
เนี่ย ยังอยู่เลยเนี่ยของเก่ายังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อกิ่งในมันจะไม่ค่อยโดนแสงเนาะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ